วัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้แม่ตุ๊กสายใจเซ็กซี่อัสนะคะจะมาหุงข้าวให้เพื่อนๆดูอันนี้คือสองน้ำนะคะเพื่อนๆแล้วก็ใส่น้ำตามค่ะเพื่อนๆข้าวดีดแล้วนะคะเรามาดูกันว่าข้าวเป็นตัวดีไหมขอควัดขึ้นมาดูนะเพื่อนๆนะ นะคะเป็นตัวดีค่ะนะคะไม่มีเมือกนะคะไม่มีเมือกอันนี้ดมก่อนนะคะ ข้าวไม่มีกลิ่นหอมนะคะเพื่อนๆถ้าเป็นข้าวหอมสกลของแม่ตุ๊กเพื่อนๆแม่ตุ๊กอยากบอกว่ามันหอมมากแล้วเป็นข้าวใหม่แล้วยิ่งเวลาเราทิ้งให้นานนะถึงเย็นแล้วความนุ่มในตัวของเขาก็จะมีเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ตุ๊กจะหุงให้เพื่อนๆดูนะคะ ลองทานก่อนนะคะ มาดูข้าวนะคะเพื่อนๆที่เย็นแล้วปล่อยทิ้งไว้ให้เย็นเป็นยังไงนะคะเพื่อนนี่เลยค่ะนึกว่าข้าวไก่ค่ะเพื่อนๆค่ะแข็งโป๊กเลยนะคะนี่แหละเพื่อนๆนี่อันนี้ไม่ใช่ข้าวแม่ตุ๊กค่ะวันนี้ก็พามาหุงข้าวของแม่ตุ๊กบ้างนะคะเพื่อนๆดูจากตัวข้าวนะเพื่อนๆอันนี้คือข้าวคัดนะคะแม่ตุ๊กได้คัดแยกด้วยมือของตุ๊กแม่ตุ๊กเองนะเพื่อนๆฝัดเอาแกลบออกเมล็ดที่เสียเอาออกค่ะนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวเราจะไปหุงกันแล้วมาดูตอนที่เรา ทำเสร็จสุกแล้วแล้วก็มาดูตอนที่ เขาเย็นตัวนะคะว่าข้าวจะเป็นในลักษณะใดไปกันเลยค่ะเพื่อนๆเปิดน้ำซาวน้ำ ประมาณสองครั้งนะคะ ครั้งแรกทิ้งครั้งที่สองหุงเลยค่ะนะคะ ไม่ต้องคั้นนะคะแค่เอามือซาวๆนะคะเพื่อนๆเรามาซาวกันค่ะเพื่อนๆค่ะวิธีการซาวก็ซาวง่ายๆนี่คือข้าวใหม่หอมสกลของแม่ตุ๊กนะคะนี่ค่ะนะอ่าเทน้ำทิ้งนะคะเพื่อน นี่ค่ะ จากนั้นใส่น้ำรอบสองค่ะ นี่ค่ะไม่ต้องใส่เยอะนะคะใส่ให้น้อยกว่าข้าวหอม ที่แม่ตุ๊กหุงครั้งที่แล้วนะคะข้าวที่ซื้อมานะคะเพื่อนนี่ค่ะพอให้ท่วมหลังมือเท่านั้นนะเพื่อนๆนะไม่ต้องให้ถึงข้อมือนะคะท่วมหลังมือท่วมข้าวนิดนึงเท่านั้นนะคะเพราะข้าวของเราอยากบอกว่านุ่มจริงๆนะคะเพื่อนเทออกออกนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปหุงกันเลยค่ะข้าวอยู่ในเครื่องแล้วนะคะเราจะปิดค่ะนะคะ นะคะ อ่า ข้าวด้านในร้อนๆเลยจ้าข้าวจะมีกลิ่นหอมนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ นี่ข้าวของแม่ตุ๊กนะคะ อ่าร้อนๆเลยค่ะเพื่อนๆข้าวเป็นตัวอย่างนี้นะเพื่อนๆนะ เงาๆนะคะเพื่อนๆแล้ว เหนียวเหนียวเดี๋ยวแม่ตุ๊กจะจับให้ดูนะคะร้อนๆเลยค่ะ แป๊บนึงนะคะร้อนๆเลยเพื่อนๆนี่ค่ะ นะคะขออนุญาตทาน นุ่ม หอม ไม่แฉะ พอดีกินมากเลยนะคะ นี่เลยค่ะนะคะ ข้าวมีกลิ่นหอมนะคะเพื่อนๆเป็นข้าวใหม่ด้วยจ้านี่นะคะ นี่ค่ะ นี่ เดี๋ยวมารอดูตอนที่ว่าเขาเย็นตัว แล้วเราจะมาดูว่าเขาจะเป็นในลักษณะข้าวไก่หรือเปล่า นั่นก็คือแข็งนะคะ นะคะ ไปกันเลยค่ะดูกันค่ะ เพื่อนๆค่ะ เมื่อข้าวเย็นตัวแล้วนะคะ อันนี้คือข้าวเย็นแล้วนะคะ เพื่อนๆเรามาดูว่าข้าวแข็งไหม อ่ะ เอาลงไม่แตกตัวนะคะ ข้าวยังมีความนุ่มความเหนียวอยู่นะคะ นี่ค่ะ ข้าวของแม่ตุ๊กนะคะ เป็นข้าวหอมสกลนะคะเพื่อนๆนี่เลย เห็นไหมคะ นี่ใช้มือจับกันเลยค่ะนะคะ ให้ให้ดูชัดๆเลยเพื่อนๆเห็นไหมคะ เดี๋ยวยกขึ้นมาให้ดูค่ะ นี่ข้าวของเรานะคะเพื่อนๆนะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างนี้เลยค่ะ นุ่มๆเหนียวๆนะคะเพื่อนๆ ขนาดเย็นตัวแล้วนะคะ ไม่แตกตัวเหมือนข้าวเมื่อตะกี้นี่นะคะ นี่ค่ะ ใครสนใจทักมานะคะ เพื่อนๆนะคะ ข้าวของเรานะคะ ข้าวของแม่ตุ๊กเองนะคะ ข้าวปลูกเองกินเองนะคะเพื่อนๆ ข้าวชาวนาค่ะ ข้าวหอมสกลเด้อจ้า